เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
พาไปส่องความฮาบ้านศิลาชัย พี่เปิ้ลนาคร and family ไปไหนเฮฮาตามประสาคนสนุกสนุก ยกกันไปทั้งครอบครัว กิจกรรม outdoor แน่นๆ จุกๆ ไปที่ยกขโยงเหมือนงานอีเวนต์เลยอะลุยทุกที่ฝนตกแดดจะออกกลัวที่ไหนยะ
นี่ทีหลังอ่ะ เอากันแดดซันดูดน่ะมานะ
ถ่ายซ้ำทำไมฉันถ่ายไปแล้ว
เนี่ยพอลืมเอาซันดูดมาแล้วก็อย่างเงี้ย ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย
น่าเกลียดมากเลยนะเว้ย
อุ๊ยตายตายกำลังมองหน้าพี่จูนเพลินๆ เห็นทีแรกนึกว่าพี่เปิ้ลใช้แอปหน้าขาว อ้าวเท่าจริงๆพี่ ไม่ตรงเฉดเกลี่ยยังฝืดฝืนทุกนิ้ว เห็นทุกรูขุมขน นี่ครีมหรือสีเอาดีๆค่ะพี่เปิ้ล เอ๊ะเอ๊ะดูไปดูมาวันน้าคุ้นๆเหมือนใครนะ อืมชัดเลยค่ะชัดเลย เหมือนไหมอะคะ คุณผู้ชม
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ